ส่งเสียงดังๆหน่อยเลย สวัสดีพี่น้องชาวพังงาที่น่ารักทุกคนเลยนะคะแหมเมื่อกี้นั่งกันเงียบเลยนะคะคนโสดมีไหมคะขอเสียงหน่อยเร็ว ไม่ชื่นใจนะคะขอบคุณมากๆเลยอ่ะซิงเกิลแรกจากพวกเราเลยแล้วกันนะคะสำหรับเพลงได้หมดถ้าสดพอจ้า เยอะ ชูมือหน่อยเร็ว กดแต่ไลค์และไม่ได้เป็นแฟนๆกดแต่ว่าว่าพี่ได้นะจ๊ะแชทก็วางทักมาทักมาเวลาเจอหน้าก็ต้องกล้ามาคุย ตอนที่มองจ้องมาก็รู้เลยว่าพี่อยากเอาลงว่าต้องเคยแต่พี่ชอบน้องก็เลงมาเลยหัวใจยังว่าง น้องไม่เป็นคนง่ายง่ายเป็นแฟนพี่ก็ได้เป็นแฟนน้องก็ดีเพราะเฟซไลน์เงียบเงามาเป็นปีบอกมาสักทีในใจคิดอะไร ลองจีบได้ว่าจะคิดว่าซอพ่ออยากเป็นแฟนน้องเลยอย่ารออย่าไล่ใจอย่างเดียวที่ขอ พอน้องดูนะจะไม่คิดนอกใจไม่ต้องมั่นใจว่าพี่โคจะลูกปืนทำไมจริงจังจะไม่ต้องเฉียดจะลืมลูกปืนพอมีคนร้องได้อีกที ลองจีบได้ว่า
ถ้าคิดว่าซักพออยากเป็นแฟนน้องเรื่องเลยอย่ารออย่าไล่ใจอย่างเดียวที่พ่อก็ทำนะ
ร้องดีว่าเจนนี่เหรอ
น้องดูหน้าจะไม่คิดนอกใจไม่ต้องมั่นใจว่าพี่ควยก็ลุกปืนทำไมจริงจัง
โอเคโอเคดีมากดีมาก วู้ เย้ อันนี้มาดูเจนนี่หรือมาดูแดนเซอร์ฮะ มาดูแดนเซอร์ โอเค มา น้องมีเป็นคนง่ายง่ายเป็นแฟนพี่ก็ได้เป็นแฟนน้องก็ดีเฟซไลน์เงียบเงามาเป็นปีบอกมาสักทีในใจคิดอะไร ลองดูได้ว่าจะคิดว่าซับพ่ออยากเป็นแฟนน้องเลยอย่ารออย่าไล่ใจอย่างเดียวที่ขอพอทำได้ไหม พอน้องดูนะจะไม่คิดนอกใจไม่ต้องมันเร็วไม่ว่าจะลูกปืนทำไมจริงจังจะไม่ต้องเชื่อจะลืมลูกปืนพอ ว่าออกมาอ้อเอออกอาพี่บ่าวอย่าช้านะน้องไม่อยากน้องอย่าไล่ใจอย่างเดียวที่ขอทำได้ไหม พอน้องดูน่าจะไม่คิดนอกใจไม่ต้องมันเร็วโอ้ยจะลูกปืนทำไมจริงจังจะไม่ต้องเชื่อจะลืมลูกปืนพอเยอะ ขอเสียงปรบมือชื่นใจหน่อยเร็ว น่ารักที่สุดเลยนะคะไม่ได้มาจากวัดผังงานนานมาคนไหนเคยเจอพี่เจนนี่บ้างคะ หนูไม่เคยเจออ้าวยกมือทำไมอะฮะ เคยเจอพี่เจนนี่ที่ไหนคะ เจอในตู้เย็นเหรอ เจอที่ไหนนะ งานลอยกระทงเป็นไงเป็นไงตัวจริงไม่เหมือนในตู้เย็นใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้มีคนไปเคาะประตูห้องนะคะบอกเป็น เอฟ ซี มาตั้งนานแล้วเราก็ดีใจบอกว่าเป็น เอฟ ซี ใครรู้ไหมคะ ฟุกลี่ไง ป่านนี้ก็คงจะเข้ามาดูในไลฟ์สดอยู่ว่าพี่เจนนี่พูดถึงหรือเปล่ามันเป็นแค่การแสดงจริงๆแล้วลิลลี่ไม่ได้ชอบฟุกนะคะทุกคน แต่ถึงแม้ลิลลี่เขาจะไม่ได้รักฟุกแต่พี่เจนนี่ก็รักพี่ในเงินนะคะ ว่าดูอย่างยกเลยนี่เงินเราเห็นเราไม่ให้หรอก ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาไปถ่ายรูปนะคะช่วยออกห่างจากเนเงินด้วยนะคะพอดีเจนนี่หึงนะคะช่วยออกห่าง <laughs> วันนี้สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์สดของเราด้วยนะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมแจกของรางวัลด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในงานก็สามารถเข้าไปในเพจอีซูซุอันดามันสาขาโคกลอยนะคะสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยเช่นกันเอาวันนี้เสียงปรบมือให้กับพี่แดนเซอร์คนแรกพี่จูนค่ะ คนที่สองพี่กันค่ะ เฮ้ยปกติเวลาเราแนะนำตัวเราจะมีการเต้นใช่ไหมอันนี้สามารถเต้นโดยไม่มีดนตรีได้ไหมได้อ่ะพี่จูนค่ะ ขนาดไม่มีดนตรี พี่กันค่ะ มันเขาหายากินมั่งกันนะ เอาพี่ดิวพี่ดิวน้ำมันพรายมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ดิวเป็นอะไรคะ กรีดเพราะว่าในเงินเดินผ่านหรือยังไงคะ พี่ดิวเป็นขวัญใจของใครรู้ไหมคะ ไต่เติ้ลแกฉันรู้ไต่เติ้ลไต่เติ้ลจากมึง คนในค่ายห้ามเป็นแฟนกันเข้าใจไหมฟุกลี่ถ้าดูอยู่ฟัง แป้งดนตรีมา อ่าหน้าเวทีดนตรีมา อะไรคะนี่คือเสียงดนตรีเหรอคะ มันดังว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวฉันเป็นพื้นหรอก เอาไว้หนึ่งสองสาม ไม่ได้ลง อ่ะเดี๋ยวเราเพลงต่อกันเลยดีกว่านะคะหน้าเวทีสามารถปรบมือให้กำลังใจพี่ๆแดนเซอร์กับพี่เจนนี่ได้นะคะ ยกเพลงลิลลี่หน่อยป่ะ เยอะเยอะ โสดมานานแล้วใจมันก็เหงาไม่มีใครมองฉันและมีคู่มาจีบวันวันมีแต่คนเจ้าชู้วุ่นวายทั้งอีเต้าชู้เที่ยวหลอกก็โสดจับใจไม่มีใครจับจองอย่ามัวยืนมองคล่องใจก็ทักมาถ้ามัวลีลามันก็เสียเวลาก็โสดมันเหงา โอ้ พร้อมกันพร้อมกันอีกที เนี่ยเวลาลืมเนื้อเด็กๆช่วยได้เลยนะ สุดยอด คนไหนปรบมือขอให้รวยรวยรวยทุกคนนะคะเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอซึ่งวันนี้ผู้ชายต้องร้องด้วยใครมาช่วยคนหนึ่งเร็ว
พี่แนเงิน
นี่เงินแรกอย่างเพียนเลยหนู เล่นดูเด็กจัง พี่เน น้องบอกพี่เนมาร้องเพลง ใจเย็นๆนะลูกหนูยังเด็กกันอยู่นะลูกนะหนูใจเย็นๆนะลูกพี่เนร้องอย่างเพี้ยนเลยคนไหนร้องได้บ้างมาช่วยพี่เจนนี่หน่อย ใครร้องได้เดี๋ยวให้หอมแก้มสองทีอะ ปุ้มปุ้ยร้องได้หรือเปล่า สู้ร้องได้ไหม มาตาการแสดงออกมาเร็ว เร็วเร็วตา มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วช่วงนี้พี่เนเงินเขาไม่ค่อยสบายใจนะคะเพราะว่าพี่ลูกดุยจะแต่งงานเขาอกหักอยู่ลูก ธรรมดาเนี่ยหน่อยแต่งงานเสร็จแล้วนะ มาลูกอาจจะเราไปผู้กล้าหาญหน่อยเร็ว ขอไม้หน่อยขอไม้ตัวหนึ่งไปรับไม้ไป ขึ้นมาเหมือนโซโซ่เลย ทักทายพี่น้องแฟนคลิปแฟนเพลงหน่อย ว่ะด้วยจังตาตั้ง อ่ะไอ้ไม่เปิดไม่ให้น้องวะ ให้พี่ดิวช่วยเร็ว น้อยพี่ดิวช่วยออกเปิด ท่าทางท่าทางมันปลอมจกมากเลยนะฮะ ลองลองพูดดิดังยัง ว่า มีการโปรไม่เรียบร้อยไม่ดูเป็นฟันแล้วไหม ชื่อน้องอะไร
สุกัสครับ
อะไรนะคะ
สุกัสครับ
มีแฟนหรือยัง
ไม่ครับ
ไม่โอ้โหทองแดงบนเม็ดเลยไม่ครับ ร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอกับพี่เจนนี่หน่อยนะคะ ได้ไหมคะอ่ะให้กำลังใจก่อนจับมือก่อนทีนึงขอบคุณค่ะ อ่ะจับมือทีนึงนะคะ อ่ะให้กอดทีนึงให้กอดทีนึง อ่ะเลิกคุยทั้งอำเภอเวอร์ชั่นเจนนี่กับ อะไรกัดกัดนะ
สุกัส สุกัสครับ
ซูกัสที่แปลว่าน้ำตาลใช่ไหม เล่นด้วยมาอยู่สองคน เร็วๆ ทำไมไรวะ
เวลาร้องก็ต้องส่งอารมณ์ให้กันด้วยเหมือนเป็นแฟนกัน ตอนนี้ เออ ถ้าอื่นไม่รู้ ถ้าจบเด็ดขาดมาก ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องหยกค่ะ
หยกอายุเท่าไหร่คะ
อายุหกขวบค่ะ
มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
สนใจซูกัสไหม
ไม่เล็กนะคะ
แหม ไม่อยากจะเชื่อเลย อะไรนะเอาเล่นมุกเล่นมุกจริงๆเล็กใช่ไหมล่ะ อะไรนะ ว้า เดี๋ยวมีของขวัญจากทีมงานมีไหมคะนี่ค่ะให้ไปสองคันเลยนะคะไม่ใช่รถนะคะร่มนะคะ ขอบคุณค่ะอยากหอมแก้มอยากกอดใครไหมคะลูก ใครดีคะ ใครก็ได้ที่อยู่ตรงนี้นะลูกอย่าเอาที่ค่ายนะ หอมแก้มใครดี อย่าบอกว่าซูกัสนะลงมันไม่เล็กนะ หอมแก้มใครคะลูก
พี่เจนนี่ค่ะ
อ่า แล้วฉันได้ยินใครแรกบอกว่าเนี่ยเงินเนี่ยได้มันง่ายเดียวตา ลองค่ะลูก ขอบคุณนะคะไปค่ะลูกลงไปพักผ่อนเดินแบบนางงามลงไปค่ะเดินแบบนางงามลงไป นึกว่าจะเดินแบบนี้ น้องหัวร้อยบุยบุย นี่ เอาล่มหรือหอมแก้มพวกพี่ห้าคนเอา